ตั้งแต่จากกันไป เจ้าเป็นจั่งใดแน่ วันเวลาผ่านมาโดน อ้ายยังบ่เคยสิลืม เวลามันจะเปลี่ยนไปนานส่ำใด เปลี่ยนไปนานส่ำใด อ้ายยังบ่เคยสิลืม ก็เพลงกาลเวลานะครับนะ อันนี้ก็เขียนเองแต่งเองนะครับนะ คือกันล่ะครับนะ เก็บเงินอยู่ เงินบ่ทันได้พอ ก็นิรัตน์ ปัชชาลีเก่าล่ะครับนะ พู้นล่ะเงินพอยามใดพู้นล่ะจั่งสิเฮ็ดนะ บ่ฟ้าวไปเรื่อยๆ เขียนเองแต่งเองนะครับ กาลเวลานะ ก็เอามาเล่นให้ฟังนิดหน่อยนะครับนะ เก็บเงินก่อน พู้นล่ะครบยามใดพู้นล่ะจั่งสิได้ฟังเต็มๆ ไปละ